สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวเบื้องหลังสิ่งต่างๆ รอบตัวเรานะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงอาหารชนิดหนึ่งที่ เอ่อ หนูว่าทุกคนต้องเคยทาน
ขาประจำเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ขาประจำเลย ไม่ว่าจะในซูกี้ ชาบู ยำ สลัด
หรือบางทีก็แค่ฉีกซองกินเล่น
ถูกต้องค่ะ เรากำลังจะพูดถึงปูอัดนั่นเองค่ะ แต่ก่อนจะไปกันต่อนะคะ อยากให้ลองนึกตามกันนิดหนึ่งเวลาเราเคี้ยวปูอัดเนี่ย เรากำลังรับรสอะไรกันแน่
ๆ อืม น่าคิดนะครับ
มันคือรสชาติของปูจริง ๆ หรือเป็นแค่สัมผัสเด้งๆ เป็นเส้นๆ กับกลิ่นที่ที่เราคุ้นเคยกัน
ที่สมองเราบอกว่านี่แหละคือรสปู
ใช่เลยค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาล้วงลึกข้อมูลที่ได้มากัน ซึ่งมันบอกชัดเลยว่า ในแท่งปูอัดที่เราชอบกินกันเนี่ย แทบจะไม่มีเนื้อปูเลย
ครับผม
แล้วถ้าไม่ใช่ปูมันคืออะไรกันแน่
เรื่องนี้น่าสนใจมากครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วปูอัดเนี่ยมันไม่ใช่ของปลอมในความหมายที่ไม่ดีนะ
อ๋อเหรอคะ
ครับ แต่มันคือสุดยอดนวัตกรรมการแปรรูปอาหารของญี่ปุ่นเลย ที่เรียกว่าซูริมิ
ซูริมิ
ครับซูริมิจริง ๆ มันคือภูมิปัญญาในการถนอมอาหารครับ
ซูริมิ ชื่อคุ้นๆ เหมือนเคยเห็นบนฉลากสินค้าบางอย่าง แสดงว่ามันมีมานานแล้วเหรอคะ
นานมากครับ ต้องย้อนกลับไปถึงยุคเฮอันของญี่ปุ่นนู่นเลย
โห เป็นพันปีเลยนะคะนั่น
เกือบพันปีครับ ในยุคนั้นยังไม่มีตู้เย็น ชาวประมงที่จับปลาเนื้อขาวได้เยอะเกินไป
ก็กินไม่ทัน ขายไม่หมด
ใช่ครับ เลยต้องหาวิธีเก็บ พวกเขาก็ค้นพบว่า ถ้านำปลามาขูดเอาแต่เนื้อขาวๆ บดให้ละเอียดแล้วเอาไปนึ่ง
ค่ะ
มันจะกลายเป็นก้อนโปรตีนสีขาว เหนียวเหนียวเด้งแด้งๆ เก็บไว้ได้นานขึ้น
อ๋อ
สิ่งนี้แหละครับที่เรียกว่าคามาโบโกะ
คามาโบโกะ ก็คือลูกชิ้นปลาแผ่นของญี่ปุ่นที่เห็นกันบ่อยๆ
ถูกต้องครับ นั่นแหละคือต้นกำเนิดของซูริมิเลย
แสดงว่าคนญี่ปุ่นเขาก็คุ้นเคยกับซูริมิในรูปแบบลูกชิ้นมาเป็นร้อยๆ ปีแล้ว แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนคะ ที่ทำให้ใครสักคนมองเจ้าก้อนโปรตีนนี่แล้วคิดว่า เฮ้ย เราทำเจ้านี่ให้เหมือนขาปูได้นี่นา
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะมันคืออุบัติเหตุที่น่าทึ่งจริงๆ
อุบัติเหตุเหรอคะ
ครับ จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ บริษัทอาหารญี่ปุ่นชื่อซูกิโยะ ตอนนั้นเขากำลังพยายามจะพัฒนาผลิตภัณฑ์เลียนแบบเนื้อแมงกะพรุนครับ
เดี๋ยวสิคะ จากแมงกะพรุนไปเป็นปูได้ยังไง มันคนละเรื่องกันเลยนะ
<laughs> ใช่ครับ มันคนละเรื่องเลย แต่ระหว่างที่เขาทดลองปรับสูตรไปเรื่อยๆ เนี่ย ผลลัพธ์ที่ทีมวิจัยได้ออกมา
ค่ะ
มันดันมีเนื้อสัมผัสที่เหนียว นุ่ม ฉีกเป็นเส้นๆได้ คล้ายกับเนื้อปูมากกว่าแมงกะพรุน
เหลือเชื่อเลย
ใช่ครับ ทางบริษัทเลยเห็นโอกาสทางธุรกิจที่ใหญ่กว่าทันที
ก็เลยเปลี่ยนแผน
เปลี่ยนทิศเลยครับ จากที่จะทำแมงกะพรุนเทียม กลายมาเป็นการพัฒนาปูเทียมเต็มตัว โดยใช้ซูริมิเป็นวัตถุดิบหลัก แล้วก็ตั้งชื่อผลิตภัณฑ์ว่า Kanikama
Kanikama
ครับ มาจากคำว่าคานิที่แปลว่าปู กับคามาโบโกะ ความหมายตรงตัวก็คือ ลูกชิ้นปลารสปูนั่นเอง
โห นี่มันเหมือนกับการพยายามจะอบขนมปัง แต่ดันได้สเต็กออกมาแทนเลยนะคะ
<laughs> ประมาณนั้นเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นก็พูดได้เต็มปากเลยว่า ปูอัดคือลูกชิ้นปลาที่คอสเพลย์เป็นปู
เป็นคำจำกัดความที่ใช่เลยครับ
การค้นพบโดยบังเอิญนี่มันน่าทึ่งนะคะ แต่ที่น่าทึ่งกว่าคือความพยายามที่จะทำให้มันเหมือนขนาดนี้ ทั้งที่ไม่มีปูเลย
งั้นเรามาดูกระบวนการเสกปลาให้กลายเป็นปูกันเลยดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ
เริ่มจากวัตถุดิบหลักก่อนเลย แน่นอนว่าเป็นปลาเนื้อขาว ซึ่งในระดับสากลเนี่ย สายพันธุ์ที่นิยมมากที่สุดคือ ปลาอลาสก้าพอลล็อก
อ๋อ ปลาพอลล็อกที่อยู่ในพวก Fish and Chips หรือเบอร์เกอร์ปลาแพง
ใช่เลยครับ เพราะว่าเนื้อเขาเยอะ ขาวสะอาด แล้วก็แทบไม่มีกลิ่นคาวเลย
ๆ แล้วในบ้านเราล่ะคะ ใช้ปลาชนิดเดียวกันหรือเปล่า
ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงไทยเรา จะนิยมใช้ปลาที่หาได้ในท้องถิ่นมากกว่า นั่นก็คือปลาทรายแดงครับ
ปลาไซแดง
ครับ เหตุผลที่เลือกใช้ปลาสองชนิดนี้ก็คล้ายๆกัน คือเป็นปลาเนื้อขาว ก้างน้อย และที่สำคัญคือ โปรตีนในเนื้อปลามีคุณสมบัติที่เหมาะจะทำเป็นเนื้อเจลที่เหนียวนุ่มเด้งได้ดี
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเลือกผืนผ้าใบขาวๆเพื่อจะไประบายสีต่อได้ง่าย ทีนี้พอได้ปลามาแล้ว ขั้นตอนแรกคืออะไรคะ
ขั้นตอนแรกคือการเตรียมเนื้อปลาครับ หลังจากแล่เอาแต่เนื้อมาแล้ว เขาจะนำเนื้อปลาไปล้างในน้ำสะอาดหลาย ๆ ครั้ง ซึ่งขั้นตอนนี้สำคัญมาก
ล้างปลาเหรอคะ ปกติเราล้างปลาก่อนทำอาหารก็เพื่อความสะอาด แต่นี่ฟังดูเหมือนมีความหมายมากกว่านั้น
ถูกต้องครับ การล้างในที่นี้มีเป้าหมายเพื่อชะล้างทุกอย่างที่ไม่ต้องการออกไป
ทุกอย่างเลยเหรอคะ
ครับ ทั้งไขมัน เลือด เอนไซม์ หรือส่วนประกอบอื่น ๆ ที่ทำให้เกิดกลิ่นคาว และทำให้เนื้อปลาเน่าเสียง่าย
อ๋อ กระบวนการนี้เหมือนการสกัดเอาเฉพาะโปรตีนบริสุทธิ์ที่เรียกว่าไมโอซินออกมาใช้ ซึ่งโปรตีนตัวนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญที่ทำให้ปูอัดมีความเหนียว นุ่ม และเด้ง
โอ้โห เหมือนการสกัดเอาเฉพาะส่วนที่ดีที่สุดของเนื้อปลาออกมาใช้เลย ละเอียดกว่าที่คิดมากเลยค่ะ พอได้โปรตีนปลาขาวๆมาแล้ว ต่อไปก็คือการทำให้มันมีรสชาติและกลิ่นเหมือนปูใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เข้าสู่ขั้นตอนที่ สอง การปรุงแต่งวิญญาณปู วิญญาณปู
ครับ เพราะเนื้อปลาที่ล้างมาแล้วจะค่อนข้างจืดมาก เขาจึงต้องนำมาปรุงรสด้วยส่วนผสมต่าง
ก็จะมีน้ำตาล เกลือ ผงชูรส
ๆ ใช่ครับ แล้วก็เติมพวกแป้งมันสำปะหลัง หรือแป้งสาลี เพื่อช่วยเพิ่มปริมาณและทำให้เนื้อเกาะตัวกันดีขึ้น บางสูตรก็เติมไข่ขาวเพื่อเพิ่มความเงางาม
แล้วหัวใจสำคัญล่ะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกว่านี่คือปู
คือกลิ่นปูหรือ crab extract ครับ ซึ่งคุณภาพก็จะต่างกันไปตามราคา
ค่ะ
ในปูอัดเกรดพรีเมียมอาจจะใช้สารสกัดที่มาจากเปลือกปู หรือน้ำต้มปูจริง ๆ เลย
อ๋อ ก็จะหอมเป็นธรรมชาติ
ครับ แต่ในเกรดทั่วไปที่เราเจอกันบ่อยๆ มักจะเป็นกลิ่นสังเคราะห์เลียนแบบ
อ่า นี่คงเป็นสาเหตุที่ทำให้ปูอัดแต่ละยี่ห้อรสชาติต่างกันเลย บางยี่ห้อจะออกหวานๆเหมือนขนม
ใช่ครับ แต่บางยี่ห้อก็มีรสเค็มและกลิ่นซีฟู้ดที่ชัดเจนกว่า
แสดงว่าวิญญาณปูนี่แหละที่เป็นตัวกำหนดราคาและคุณภาพ
เป็นปัจจัยสำคัญเลยครับ ทีนี้พอเราได้เนื้อปลาบดที่ทั้งเด้งและมีกลิ่นรสคล้ายปูแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนที่ สาม ที่น่าทึ่งมาก คือการสร้างเนื้อสัมผัส
หนูยอมรับเลยว่านี่เป็นส่วนที่สงสัยมาตลอดเลยค่ะ เคยลองฉีกปูอัดดูแล้วมันเป็นเส้นๆ เหมือนกล้ามเนื้อปูจริงๆ
ครับ
ตอนเด็กๆ คือเชื่อสนิทใจแล้วว่าเป็นปูแน่นอน เดาว่าเขาคงใช้แม่พิมพ์อัดให้เป็นลายเส้น แต่ฟังดูแล้วน่าจะซับซ้อนกว่านั้น
ซับซ้อนและฉลาดกว่านั้นเยอะครับ เขาไม่ได้ใช้แม่พิมพ์
เอ้าเหรอคะ
ครับ เขาใช้วิธีนำเนื้อปลาที่ปรุงรสแล้ว ไปรีดเป็นแผ่นบางๆ แล้วอบด้วยไอน้ำเล็กน้อยให้ผิวหน้าเซ็ตตัว
ค่ะ
จากนั้นจะใช้เครื่องจักรที่มีใบมีดละเอียดมากๆ กรีดแผ่นเนื้อปลานั้นให้กลายเป็นเส้นฝอยๆ ยาว
โอ้โห กรีดให้เป็นเส้นเลยเหรอคะ
ๆ ใช่ครับ แล้วขั้นตอนสุดท้ายคือนำเส้นฝอยๆ เหล่านี้มาเรียงซ้อนกัน แล้วม้วนรวมกันให้เป็นแท่ง
อ๋อ เพื่อเลียนแบบเส้นใยก้าวเนื้อ
ถูกต้องครับ นี่คือเคล็ดลับที่ทำให้เวลาเราเคี้ยวแล้วรู้สึกเหมือนกำลังกินเนื้อสัตว์ที่มีเส้นใหญ่ ไม่ใช่ก้อนเนื้อตันๆ แบบลูกชิ้นปลา
เป็นกระบวนการที่น่าทึ่งมากค่ะ คือไม่ได้แค่เลียนแบบรสชาติ แต่เลียนแบบไปถึงโครงสร้างเลย แล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือการแต่งหน้าให้ดูเหมือนขาปูด้วยสีส้มแดงที่ผิวด้านนอกใช่ไหมคะ สีนี้มาจากไหนเอ่ย
ใช่ครับ ส่วนใหญ่จะนิยมใช้สีจากธรรมชาติ ที่เจอบ่อยๆ ก็คือปาปริก้า ซึ่งสกัดจากพริกหวาน
ค่ะ
หรือไลโคปีนที่สกัดจากมะเขือเทศ
ฟังดูดีเลยค่ะ ใช้สีจากผักผลไม้ แต่หนูรู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรที่น่าประหลาดใจกว่านั้นซ่อนอยู่
ช่างสังเกตมากครับ
โดยเฉพาะในผลิตภัณฑ์ที่ต้องการสีแดงสด
มีจริง ๆ ครับ ยังมีสีธรรมชาติอีกชนิดที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในอุตสาหกรรมอาหารเลย ไม่ใช่แค่ปูอัดนะ
ๆ อย่างอื่นด้วยเหรอคะ
ครับ ไส้กรอก นมชมพู หรือเยลลี่สีแดง นั่นก็คือสีคามีนครับ
คามีน ชื่อไม่คุ้นเลยค่ะ มาจากพืชชนิดไหนคะ
ไม่ได้มาจากพืชครับ
เอ๊ะ
แต่สกัดมาจากแมลงโคชิเนลครับ
เดี๋ยวนะคะ เมื่อกี้พูดว่าแมลงเหรอคะ
ครับผม แมลงครับ
แมลงจริงๆเหรอ หนูนึกว่าเป็นสีสังเคราะห์มาตลอดเลยนะเนี่ย
ครับ เป็นแมลงจริง ๆ ครับ เป็นแมลงตัวเล็ก ๆ ที่อาศัยอยู่บนต้นกระบองเพชร
โห
แต่ต้องย้ำนะครับว่าปลอดภัยตะมามและ และเป็นสีธรรมชาติที่ได้รับการรับรองจากองค์กรอาหารและยาทั่วโลกให้ใช้ได้ ไม่ได้มีอันตรายอะไร
ถึงจะบอกว่าปลอดภัยแต่มันก็เปลี่ยนมุมมองที่มีต่อปูอัดไปเลยนะคะเนี่ย
ครับ ก็เป็นข้อมูลที่ทำให้หลายคนประหลาดใจเสมอ
ประหลาดใจมากค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราผจญภัยในโรงงานผลิตปูอัดกันมาแล้ว มาถึงคำถามสำคัญที่หลายคนคงอยากรู้ที่สุด สรุปแล้วปูอัดมีประโยชน์หรือไม่
คำตอบคือมีประโยชน์ครับ
อ๋อ มีด้วย
ครับ แต่มันคือประโยชน์ที่มาจากปลาไม่ใช่ปู
ค่ะ
เนื่องจากวัตถุดิบหลักคือเนื้อปลา ปูอัดจึงเป็นแหล่งโปรตีนที่ดี และที่สำคัญคือมีไขมันต่ำมาก
เพราะไขมันถูกล้างออกไปหมดแล้ว
ใช่ครับ ในขั้นตอนการเตรียมเนื้อปลา
ฟังดูเป็นอาหารสุขภาพเลยนะคะ โปรตีนสูงไขมันต่ำ
แต่ก็มีอีกด้านที่ต้องระวังครับ สิ่งที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษเลยคือปริมาณโซเดียมที่ค่อนข้างสูงมาก
อืม จริงด้วย
ทั้งจากเกลือและจากเครื่องปรุงรสต่างๆ ดังนั้นผู้ที่ต้องควบคุมปริมาณโซเดียม เช่น ผู้ป่วยโรคไต หรือความดันโลหิตสูง ก็ควรบริโภคในปริมาณที่เหมาะสมครับ
จริงด้วยค่ะ รสมันค่อนข้างจัด มันง่ายมากที่จะกินหมดทั้งแพ็คโดยไม่รู้ตัว
ครับ เผลอแป๊บเดียวหมด
แล้วเรื่องสารก่อภูมิแพ้ล่ะคะ
เป็นอีกข้อที่ต้องระวังครับ ในปูอัดมักมีส่วนผสมของแป้งสาลี หรือไข่ขาว ซึ่งเป็นสารก่อภูมิแพ้สำหรับบางคนได้
อ๋อ
ดังนั้นการอ่านฉลากส่วนผสมก่อนซื้อจึงเป็นเรื่องสำคัญมากครับ
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้อยากจะชวนมองในมุมที่กว้างขึ้นหน่อย ในเมื่อเรารู้ว่ามันไม่ใช่ปูจริง ทำไมเราถึงยังต้องกินของเลียนแบบแบบนี้ด้วยล่ะคะ
นี่เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ เพราะถ้าเรามองข้ามเรื่องของจริงของปลอมไปเนี่ย ปูอัดมีบทบาทสำคัญในแง่ของความมั่นคงทางอาหาร หรือ food security อย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ
ความมั่นคงทางอาหาร ยังไงคะ
คือปลาที่ถูกนำมาใช้ทำซูริมิ ส่วนใหญ่มักจะเป็นปลาที่คนไม่นิยมบริโภคสด
อาจจะเพราะก้างเยอะหรือตัวเล็กไป
ๆใช่ครับ การนำปลาเหล่านี้มาแปรรูปเป็นซูริมิ คือการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรทางทะเล ให้เกิดความคุ้มค่าสูงสุด ลดขยะจากอาหารหรือ food waste ได้มหาศาล
นั่นเป็นมุมมองที่ไม่เคยนึกถึงมาก่อนเลยนะคะแทนที่จะมองว่าเป็นอาหารปลอม เราควรจะมองว่าเป็นอาหารที่ฉลาด
ใช่ครับ เป็นวิธีที่ฉลาดในการจัดการทรัพยากร และที่สำคัญที่สุดคือ มันทำให้คนทั่วไปสามารถเข้าถึงโปรตีนคุณภาพดี ในราคาที่ย่อมเยามาก
เมื่อเทียบกับเนื้อปูจริงที่แพงกว่าหลายเท่า
ๆ ถูกต้องครับ ปูอัดจึงเป็นนวัตกรรมที่ช่วยให้รสชาติและเนื้อสัมผัสที่เคยถูกจำกัดอยู่แค่ในภัตตาคารหรูๆ กลายเป็นสิ่งที่ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายขึ้น
ไม่ใช่การหลอกลวง
แต่การทำให้ประชาธิปไตยเกิดขึ้นบนโต๊ะอาหารครับ
ประชาธิปไตยบนโต๊ะอาหาร โห เป็นคำที่ทรงพลังมากเลยค่ะ ทำให้เห็นคุณค่าของปูอัดขึ้นมาทันที ทีนี้สำหรับคนฟังที่อยากจะไปเลือกซื้อปูอัดมากิน มีเคล็ดลับในการเลือกซื้อปูอัดคุณภาพดีๆไหมคะ
มีครับวิธีที่ง่ายที่สุดคือ ไม่ต้องสนใจรูปหน้าซองเลย
ค่ะ
แต่ให้พลิกไปดูฉลากโภชนาการด้านหลัง แล้วมองหาคำว่าส่วนประกอบหรือ ingredients
ดูว่าเนื้อปลาอยู่ลำดับที่เท่าไหร่
ใช่ครับ และมีกี่เปอร์เซ็นต์ ตามกฎหมายแล้วส่วนผสมที่มีมากที่สุด จะต้องถูกระบุไว้เป็นอันดับแรก
อ๋อ ถ้ายี่ห้อไหนขึ้นต้นด้วยแป้งหรือน้ำก่อนเนื้อปลา ก็อาจจะต้องคิดหน่อยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ปูอัดเกรดพรีเมียมจะมีปริมาณเนื้อปลาหรือ fish content สูงตั้งแต่ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป
ซึ่งจะทำให้เนื้อสัมผัสมีความเด้ง แน่น ไม่ยุ่ยง่าย
ครับ และเมื่อรสหวานตามธรรมชาติของเนื้อปลาด้วย ส่วนเกรดทั่วไปที่ราคาถูกลงมา ปริมาณเนื้อปลาก็จะน้อยลง มีแป้งมากขึ้น
เนื้อก็จะร่วนๆหน่อย แล้วก็หวานแหลมจากน้ำตาล
ใช่ครับ รสชาติจะมาจากเครื่องปรุงรสเป็นหลัก
สรุปแล้วสำหรับคนซื้อก็คือ พลิกดูฉลากด้านหลัง เปอร์เซ็นต์เนื้อปลาคือตัวชี้วัดคุณภาพที่ดีที่สุดนั่นเอง เอาละค่ะ เรื่องราวทั้งหมดของปูอัดในวันนี้ บอกเราว่ามันไม่ใช่ของปลอมหรือของหลอกลวง
ครับ
แต่มันคือศิลปะแห่งการเลียนแบบที่แน่ทึ่ง เป็นนวัตกรรมที่เกิดจากความบังเอิญ แต่ถูกพัฒนาต่อยอดด้วยความตั้งใจ
เพื่อแก้ปัญหาเรื่องการถนอมอาหาร การใช้ทรัพยากร และทำให้โปรตีนราคาถูกลง
ครั้งต่อไปที่คีบปูอัดเข้าปาก ลองมองมันในมุมใหม่นะคะ ไม่ใช่ในฐานะปูปลอม แต่ในฐานะปลาที่แต่งตัวเก่งที่สุดในโลก
<laughs>
แล้วเราอาจจะกินมันอย่างอร่อยและเข้าใจที่มาที่ไปของมันมากขึ้นก็ได้ค่ะ
ใช่ครับ และเมื่อเรารู้แล้วว่าปูอัดคือศิลปะของการเลียนแบบรสชาติและรูปร่าง มันก็ชวนให้คิดต่อนะครับ
ค่ะ
ครั้งต่อไปที่เราเห็นเบคอนเจ หรือหอยเชลล์เทียมบนชั้นวางสินค้า เราอาจจะไม่ได้มองว่ามันเป็นของปลอมอีกต่อไป แต่อาจจะเริ่มสงสัยว่า เบื้องหลังนวัตกรรมเหล่านี้ มีเรื่องราวการแก้ปัญหาอะไรซ่อนอยู่ เหมือนกับที่ปูอัดได้ทำมาแล้ว